สวัสดีค่ะ วันนี้ไลฟ์แต่เช้า เราจะเอาหนังสือพิมพ์ไปส่งนะคะ ทำไมไลฟ์ด้วย Wi-Fi อ่ะ เดี๋ยวเขาปิด Wi-Fi ก่อน ตอนนี้เรากำลังจะทำ mini job นะคะ อันนี้เราทำมานานแล้ว คือตอนแรกอะให้น้องไทยทำ น้องไทยลูกชายโบที่อยู่กับโบ ก็ตั้งแต่อายุ สิบสาม นะคะ เขาให้เด็กอายุ สิบสาม ขึ้นไปทำได้ พอน้องไทยตอนนั้นมาอยู่เยอรมันได้อายุ สิบสาม ก็ไปสมัครทำอันนี้นะ ส่ง เป็นไม่ใช่หนังสือพิมพ์แต่มันเป็นเหมือนแบบใบโฆษณาร้านค้านะคะ อืม ทำมาได้ห้า เอ้ยไม่ได้ห้าปีดิ สามปีสี่ปี น้องไทยขี้เกียจทำก็เลิกทำนะคะ แต่ตอนนี้นางกลับไทยไปแล้วไง อ่า โบก็เลยรับช่วงต่อนะคะ ให้พี่มากรับช่วงต่อ เพราะว่าเดือนหนึ่งมันได้ประมาณ แปดสิบ ยูโร ถ้าเดือนไหนเยอะหน่อยก็ เก้าสิบ หรือร้อยหนึ่งนะคะ แล้วแต่ว่าร้านค้าช่วงเดือนนั้นเขาให้เยอะไหม หนักเลยเนี่ย ไปพี่มากสู้ๆ ไปโบก็จะไปเดินให้กำลังใจพี่มากนะคะ ที่จริงอยากถ่ายเป็นคลิปด้วยนะ เอาเป็นไลฟ์นี่แหละ แล้วค่อยไปตัดเป็นช็อต ใส่เป็นช็อตวิดีโอแล้วกันเนาะคือเราต้องรู้นะคะว่าบ้านตรงโซนไหนนะ การส่งหนังสือพิมพ์ เอ่อ ใบโฆษณา เนาะ เขาจะ ตอนแรกๆเขาจะให้แผนที่มาว่าโซนเราอะ จะได้ส่งตรงไหนนะคะ ไปบ้านหลังแรกพี่มากไปแล้ว บ้านฝั่งตรงข้ามเรานั่นเอง ก็เยอะอยู่นะ เดือนหนึ่งก็ แปดสิบเก้าสิบ ยูโรนะคะ เป็นค่าขนมเด็ก แต่ตอนนี้กลายเป็นค่าขนมผู้ใหญ่ไปแล้ว เนี่ย บ้านฝั่งตรงข้ามเรา พี่มาไปส่งแล้ว โอ้ วันนี้อากาศแบบลมแรงมาก คือเราโชคดีนะ คือแบบบ้านเราอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ได้โซนที่แบบเขาให้ส่งใกล้ๆบ้านนะคะ ส่งใบโฆษณาเนี่ย ถ้าเดือนไหนมีร้านค้าเยอะเขาก็จะให้เงินเยอะนะ ไปครับ สัญญาณดีไหมนะวันนี้ลมแรงมากนะคะอากาศ ไป ไปส่งใบโฆษณานะคะทำงานทำงาน ทำงานได้ เออทำอาทิตย์ละครั้งนะ ทำอาทิตย์ละครั้ง ฮัลโหล เพื่อนบ้านเรานะคะ <chuckles> ลุง คุณปู่ ก็ต้องคอยแวะส่งเนาะ ไปบ้านหลังไหนต่อ อ่าบ้านหลังโน้นนะคะ มันจะมีบางบ้านที่เขาไม่รับนะ เขาจะมีป้ายติดเอาไว้นะคะ เราก็จำจำไว้ พอถึงเวลาก็ เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปส่ง ก็ต้องจัดเป็นชุดนะคะ เนี่ย มันจะเป็นชุดเป็นเซตของมันนะ อย่าไปแยกส่งทีละใบไม่ได้นะคะ เนี่ย เขาทำมาให้เป็นชุดๆ ชุดหนึ่งมันก็จะมีร้านค้าสี่ห้าร้านเนาะ มีร้านอะไรมั่ง บางทีก็ Lidl Rewe นะคะ หรือก็ Bauhaus อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาลงโฆษณาอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งแปดสิบเก้าสิบยูโรนะคะ เดือนไหนเยอะหน่อยบางทีก็ร้านค้าเขาลงโฆษณาเยอะบางทีก็ได้ร้อยยูโรต่อเดือนเนาะ เป็น mini job ของเด็กๆนะคะ บ้านนี้ดูดิ เขาเอาไหม เอาไหม บ้านนี้ โอเค เขาไม่ได้ติดป้ายว่าไม่เอานะคะ บางบ้านเขาจะติดป้ายไว้ว่าไม่เอา ปกติลูกชายโบเขาทำไง ตอนนี้ลูกชายโบเขากลับไทยไปแล้วนะ โอ๊ยฝนตก <laughs> ยูกลับบ้านก่อนฝนตก เปียก เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ เข็นกลับบ้านก่อน ฝนตกนะคะตอนนี้ ฝนตก ฝนตก ฝนตกก็ลำบากเลย ไม่เอาเหรอ มาก แค่ส่งหนังสือพิมพ์ก็ ไปไม่ถูกหรือไงนั่นน่ะ อ่ะ หาทางเข้าบ้านเขาไม่ถูก เออ ฝนก็ตกแล้วนี่ ตอนลูกชายโบทำนะ มันขี้เกียจขี้เกียจ เขาไว้ส่งไม่เกินวันเสาร์เนาะ เออ เพราะว่ามันจะเป็นใบโฆษณาของอาทิตย์ถัดไปไง ไม่ค่อยอยากจะมาทำ บางทีก็บอกไม่สบายอะไรอย่างงี้ ปวดท้องปวดหัว นะ ก็ต้องให้พี่มากนะคะ มาส่งแทน บางทีพ่อพี่มากก็ทำแทน แต่นางได้เงินเต็มไง หลังๆโบก็เลยบอกถ้า ถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็เลิกทำซะ <laughs> เดี๋ยวมาทำเองนะ ตอนลูกชายโบทำอะ ทีนี้เราก็ไม่อยากเลิกเนาะ เพราะว่ามันงานง่ายๆไง ใกล้ๆบ้านด้วย เป็นโซนเขาจัดให้ โซนใกล้ๆบ้านเรานะ ยุแล้วฝนตกเล่นนิ่ง มันไม่เปียกหรอก อ่ะ เดินดูบ้านแถวนี้ไปด้วยนะคะ บ้านแถวนี้ก็ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ทำไปอย่าบ่น บ่นตอนไหนเนี่ย เขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟัง เขาไม่ได้เรียกบ่น <laughs> คุณสายเขียวนะ สวัสดีนะคะ หมอแกน Guten Morgen ค่ะ พี่มากก็ไปส่งบ้านหลังนี้ ทำงาน ทำงานเหนื่อยๆเราบ่นได้นะคะ อย่าเก็บเอาไว้นะ ใครแบบ แหมชีวิตนี้ทำงานเหนื่อยเหลือเกินนะ บ่น อยากบ่นอยากระบายก็ ได้เลยนะคะ อย่าเก็บไว้นะ เดี๋ยวจะเป็นบ้านะ <laughs> ไม่เป็นไรนะ เรา ถ้าเรามีคนรับฟังนะคะ <laughs> ใช่ค่ะ ลมแรงมาก Sehr windig แล้วก็ฝนด้วย ตอนนี้ฝนแล้วด้วยเนี่ย รีบๆ รีบๆส่งมาก พี่มากเหมือนจะมาปล้นบ้านเขาเลยนะ <laughs> ไอ้โม่ง โม่งดำครับ พี่โม่งดำ เยอรมันลมแรงมาก ตั้งแต่เช้านะคะ ฝนกับลมสลับกันไปนะ ดูบ้านเขาจะไม่มีรั้วกันนะคะ เยอรมัน ส่วนใหญ่บ้านแบบสไตล์เก่าๆก็จะไม่มีรั้วกันเนาะ อืม ต้องจัดเป็นชุดเป็นชุดนะคะ จะไปแยกส่งไม่ได้นะ ต้องให้ครบชุดนะ เขาจัดมาให้เราเรียบร้อยนะคะ ดูที่จะหมดกี่โมง ตอนนี้แปดโมงห้าสิบนาทีนะคะ ฝนก็โปรยปลายแล้ว ฝนแล้วนะคะตอนนี้ มันก็ร่วงหมดแล้วฝน Ist nass, honey. <laughs> เปียกหมดแล้วยู เปียกหมดแล้ว <laughs> Zurück nach Hause, dann komm wieder später. Ja. Ja, ja. Schnell. กลับบ้านกลับบ้าน เปียก ใส่เกียร์หมาเลย Aber es ist nicht lange. Schau mal, ist schon vorbei, oder? Ja, ich glaube, wir kommen zurück nach Hause und dann kommen wir noch, noch mal. Wir war schützen, dann ต้องไปหาอะไรมากันน้ำฝนหน่อย เปียกหมดแล้ว Aber ist egal, da oben. Ist nur da oben ist nass. โอ้มันเป็นลูกเห็บเลยอ่ะ มันเป็นลูกเห็บ <laughs> ลูกเห็บเด้งดึงๆ <laughs> เดี๋ยวเรามาใหม่ เดี๋ยวเรามาใหม่ กลับบ้านก่อน เปียกหมดแล้ว ของทำมาหากิน ไม่เป็นไร เพราะว่า บางทีมันเหลือไง เอาเดี๋ยว เอาเลือกอันดีๆให้เขา อันไหนเปียกๆเราก็เอาไว้ข้างล่างนะ มันเป็นลูกเห็บไว้ เนี่ย ลูกเห็บตก กระเด็นกระดอน เดี๋ยวเราไปเอาอะไรที่บ้านเรา มาปิดก่อนนะ เอามาปิดกัน กันเปียกนะ <laughs> ใครบอกทำงานต่างประเทศง่ายๆนะ อันนี้แค่ส่งเนี่ย ใบโฆษณายังแบบ ดูดิ สภาพอากาศไม่ ไม่เป็นใจก็ <laughs> ลำบากนะคะ จะมีช่วงหน้าร้อนนี่แหละ ชิวๆอ่ะ หน้านี้ต้องทำใจ เอ๊ะภาพสั่นไหมนะ เนี่ยมันหยุดแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละ มันกวง กวงข้องทิงอ่ะ ฝนอะ แต่ว่าไปเอาอะไรมาปิดสักหน่อยก็ดีนะเผื่อเดินไปอีกเจอฝนอีกนะคะ ภารกิจเรายังไม่จบนะคะเรากลับมาบ้าน กลับมาเอา มาหาอะไรปิด ปิดรถเราหน่อย โอ้ย เนี่ยมันแค่เนี้ย มันหยุดแล้ว นี่แหละ Last year
Hä?
Last year such etwas das Schuss hier. Hä?
Oh, das ist so schwer.
Zu viel?
Der Wagen. Andere Wagen ist besser, das ist zu schwer.
โอเค มันหนักนะ พี่มากบอกรถเข็นนี้มันหนักเขาลากไม่ไหวนะเขาปวดหลัง โอ้น่าสงสารจัง <laughs> พ่อเขาลากคันเนี้ยไป ทำให้ เห็นจะบ่นอะไรเลยวะ พี่มากเรา โอ้ นี่เราไม่มีที่จอดจักรยานนะคะแล้วก็แขวน สลิงนะเพราะว่าเรามีจักรยานสี่คันนะ ของ ของโบของพ่อพี่มากของพี่มากนะคะข้างบนเพิ่งซื้อมาใหม่ เป็นไฟฟ้าหน้าหนาวเราไม่ได้ใช้เราต้องเอาแบตเตอรี่ออกนะคะ แบตมันจะ ไม่ดีนะถ้าเราค้างไว้นะคะแต่ของโบแบตเตอรี่มันเราใช้บ่อยไง ขับไปส่งโคดี้ก็เลยไม่ได้เอาออก ชาร์จทีนึงมันอยู่ได้ประมาณ ขับไปกับส่งโคดี้อ่ะ
Äh, morgen wird es zu schwer.
Zu schwer.
Heute tut weh.
Echt.
Ich muss noch fahren heute. Fange ich fahren.
<sighs> Okay. Ja, Pause dann.
Morgen wird es.
Aber morgen gehst du Arbeit nochmal, oder?
Hm, ja. Hm.
Am Abend meinst du das?
Am Abend dann, ja.
Wieder. อืมมากไม่ไหวนางปวดหลังมากนางบอก <laughs> ปกตินางไม่ทำไงพ่อพี่มากเขาทำอ่ะ เอ้ย คือตอนเด็กๆเขาเคยผ่าตัดนะคะเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงอะพี่มาก ช่วงหลังอะ แล้วมันหนัก โอ้มักนุกนี่ก็
Hm?
Kleine Stück vielleicht zwei oder drei Stück
Bisschen.
Bisschen, nicht so viel.
Ja.
Hier ist zu viel, oder?
Hm.
Ist zu schwer.
Und der Wagen ist so schwer.
Ja. Und alle Wagen,
Kap
die kleine,
kaputt.
ist schon kaputt. Okay.
Hm.
Ah.
โอเค ก็ภารกิจล้มเหลวนะคะ กับการทำงาน <laughs> กับการทำงานของพี่มาก น่าสงสารจังเลยอ่ะ โอ้โหสัตว์ ตั้งใจว่าจะไลฟ์แบบว่า เออ การทำงานนะคะ นี่ นี่ ดูหน้า <laughs> โอ้ alles gut น่าสงสารจัง เดี๋ยวโบพาดูรอบๆบ้านดีกว่า อันนี้จักรยานเนาะ ที่จอดจักรยานตรงนี้นะคะ อันนี้ที่จอดมันเต็มก็ต้องเอาพี่มากมาห้อยข้างบน อันนี้ ตรงนี้เป็นที่จอดจอดรถเรา จอดได้สองคันนะคะ บ้านคนเยอรมันเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ เขาจะครบทุกอย่างนะ ไม่ต้องไปซื้อเนาะ ดูอย่างเนี้ย ไว้ซ่อมช่วงล่างรถนะคะ ก็เอารถมาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็สามารถลงลงไปข้างล่างนะคะ ซ่อมรถ แต่ถามว่ามีใครทำเป็นบ้านนี้ ทำไม่เป็นสักคนนะ นี่เครื่องมือเครื่องไม้ <laughs> มีครบ แต่ทำเป็นเหรอ ไม่มีใครทำเป็นนะ เวลารถพังก็ แล้วเขามีไอ้ระบบ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะคะ เราต้องปิดไฟทุกครั้งหลังเปิด เขาจะมีระบบแอร์ เครื่อง เครื่องไฟนะคะ โบพาไปดูด้านล่าง เอ๊ะ เราปิดประตูแล้วนี่ ทำไมมันเปิดอ่ะ เออ เดี๋ยวโบพาไปดูห้องใต้ดินนะ ครั้งนู้นว่าจะพาไปดูก็ลืม กล้องสั่นไหมอ่ะ เปิดไฟตรงไหน อันนี้ห้องใต้ดินนะ เราลงไปดูห้องใต้ดินกันหน่อย ไหนๆก็ไลฟ์แล้วนะ กะจะแบบ อันนี้ห้องใต้ดินนะ คือเขายกแต่ก่อนโบจะทิ้งนะ พ่อพี่หมากเขาไม่ทิ้งนะคะ เขาเก็บ เก็บทุกอย่าง เขาไม่เคยทิ้งอะไรเลย เขาเก็บ ของเครื่องใช้นะคะ ของเก่าๆนี่อะไรอ่ะ เผื่อจะได้เอาไปใช้บ้าง ไฟคริสต์มาสเหรอ คือมันเป็นขยะ แต่เขาไม่ทิ้งอ่ะ เขาเก็บ ของที่โบมาทิ้งทั้งนั้นเลยนะเนี่ย กล่องปงกล่องเปล่าก็ไม่ทิ้ง <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โบก็ไม่เคยมารื้อดูนะ ก็ขอเปิดให้ดูอันเนี้ย ไม่เคยเจอ อันนี้ห้องใต้ดินนะคะ มาไปดูห้อง party room กัน โอ้ โบเข้าไปห้อง party room แล้วสัญญาณมันหายนะคะ ขออภัยด้วยนะ เข้าไปไม่ได้เลยสัญญาณหาย เป็นห้องหลบภัยแบบ อันนี้คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเขานะคะ คือแบบใหญ่มากโบนึกว่าตั้งโรงงานผลิตนิวเคลียร์ <laughs> เออโบต้องขออภัยนะคะ สัญญาณ มันเข้าไปไม่ได้เลยอะ โบจะถ่ายนอกๆข้างนอกนี่แหละนะ เข้าไปปุ๊บสัญญาณโทรศัพท์หายนะคะ ก็เป็นห้องที่ เก็บไฟเก็บแก๊สเนาะ เครื่องใช้ต่างๆของ นะคะ เขาน่าจะมีทุกบ้านนะ ระบบแก๊สระบบอะไรเงี้ย แต่บ้านใหม่อาจจะไม่อยากผลิตไฟฟ้าเลยนะ คือแบบใหญ่มากนะคะ แล้วคือห้องหับเขาเยอะมาก อันนี้ห้องใต้บันได อ่ะ เราก็ไม่เคยมาเปิดดูนะคะ ห้องใต้บันได โอเค <laughs> เดี๋ยวว่า หลังโบถ่ายเป็นคลิปไปดูดีกว่านะคะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีเลย ห้องข้างล่างใต้ดิน เดี๋ยว